ผมเชื่อว่าอยู่ได้ดี คือสิว่ากล้าตัดต้นไม้ถิ่มแมนบ่อยู่บ่อยแม่ เออต้นไม้กำลังงามกำลังสิได้กินหน่วย ขอสร้างงานต่อก่องานใหม่สร้างงานเพิ่มเติมงานที่ยังค้างคาอยู่ให้โอกาสลูกไทยละบิ๊กรัฐบาลเพื่อใจไทยมาเป็นสสขวัญใจของพี่น้องชาวเขตเจ็ดของเราประกอบไปด้วยตำบลกกบุงคู่เมืองหนองหินสามสิบเอ็ดหมู่บ้านอำเภอเกษตรวิสัยสิบสามตำบลร้อยเจ็ดสิบแปดหมู่บ้านอำเภอปทุมรัฐแปดตำบลร้อยหนึ่งหมู่บ้านนะครับ เป็นจะได้แม่คือเก่าบ่ เออดวงดีบ่จับได้เบอร์สี่คือเก่า งวดว่าหันกับเบอร์สี่ งวดนี้กับเบอร์สี่ ดีบ่แม่ดีบ่ เออคนนะดีบ่ เออขันดีสวดสวดให้นะครับ โอ้ยดีใจด้วยกามือนี่พอดีผมบอก เอออยู่ในนี่คือสิได้ผลเนาะแม่เนาะ
คือเก่าเนาะพี่น้องคือเก่า คือเก่าเลือกเป็นคือเก่า พี่น้อง
เออจับซอยอีแม่นะอีแม่แล้วกอดผ้าห่ม
ชัชวาลกา
เออครับพักไปเป็นสสเดี๋ยวไปหากินตลาดคนละ
สารความ
เออเลาะร้านนั่นร้านนี่
ความเจริญต้องเดินหน้า
เออยี่พ่ออีแม่ได้ดีนะเสียเห็นเฟซเห็นไล่มันจะได้เนาะแม่เนาะ
หน้า
เออยี่พ่อเห็นจะได้เนาะ
ผู้ใจ
เออไรละพันได้ไป
ลงพื้นที่หาพี่น้องบ่เศร้าให้พี่น้องกาเอา
นั่น อ่าเดี๋ยวคนสิเว้าสู่ฟังเพิ่นไปเป็นสสสองปีแปดเดือนเฮ็ดหยังแน่อ่าอยู่ในสภา เดี๋ยวท่านสสปิกตะวันแพทย์